ก็เจริญพร เจริญพรทุกคนนะ เห็นไหมว่าบางบางครั้งเราเห็นเราเห็นอ่าเราเห็นการทำบุญที่ ทำบุญทางวัตถุอะ เราเห็นนะส่วนหนึ่งว่ามันมันจะทำให้เกิดกระบวนการ กระบวนการที่ยุ่งยากมากเลย เอาคนละหลายคนมารวมมาที่เดียวกันเนี่ยโอ้โหกระบวนการในการดูแล แต่พวกเราอะทำบุญใหญ่ทุกวันแต่ เราไม่ค่อยขยันทำกัน ง่ายๆ บุญใหญ่ของเราพวกเราอะ แล้วเป็นบุญแล้วเป็นบุญที่อะไรอ่ะอานิสงส์มากมายมหาศาลด้วย บุญบุญทางวัตถุเนี่ยมันเป็นอานิสงส์แค่ แค่ร่างกาย แค่ร่างกายได้จิตใจบ้างเล็กน้อย แต่เราสังเกตดูพวกเราอ่ะทุกวันน่ะตื่นขึ้นมาพวกพวกเราทำบุญกับภาวนาทำบุญกลับกลับมาอยู่กับตัวเองเนี่ย เป็นทำบุญเป็นทำบุญที่ยิ่งใหญ่ก็เรียกบุญภาวนา ทำไมถึงบอกว่าบุญภาวนามันใหญ่กว่าบุญ วัตถุทาน เพราะบุญภาวนาเนี่ยมันเป็นบุญที่เปลี่ยนจิตวิญญาณของตนเองได้ แต่บุญที่เป็นวัตถุทานน่ะ เป็นบุญแค่ฝึกนิสัยจิตวิญญาณเท่านั้นเอง ฝึกนิสัยจิตวิญญาณให้หัดให้ทานเฉยๆ ฝึกให้เขาได้หัดจาคะได้หัด ให้ทาน ทางวัตถุเพื่อฝึกเพื่อกล่อมเกลาให้เขาได้รู้สึกอ่อนโยนรู้สึกเสียสละ แต่พอเราภาวนาปุ๊บเป็นบุญที่เราตัดละอารมณ์ทิ้งอารมณ์ นะ เพราะบุญจากการให้ทานบางครั้งทุกคนทำบุญจากการให้ทานเยอะแต่ก็ยังคาดหวังว่าอ่าได้ไปสวรรค์บ้างนะได้เป็นเทวดาบ้างชั้นนั้นชั้นนี้บ้างใช่ไหมได้เกิดภพภูมิที่ดีบ้างหลังจากตายแล้วเนี่ยก็บุญที่มันยังไม่ตัดวัฏฏะ ยังไม่ตัดวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด แต่บุญภาวนาเนี่ยเป็นบุญที่ตัดวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดไปเลย และอย่างอีกอันหนึ่งคือ อยากจะสนอยากจะคุยเกี่ยวกับเรื่องว่า เมื่อเราได้ทราบถึงภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย อันใกล้เนี้ยแต่มันไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นอันใกล้มันเกิดขึ้นแล้ว แต่มันจะเริ่มขยายตัวขึ้นนะ ภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นแล้วในตอนนี้ จากพวก เราจะเห็นอยู่ว่าเดี๋ยวนี้แม้แต่น้ำดื่มของเราเองแต่ละที่แต่ละทางอ่ะมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนจะดื่มได้ง่ายๆมันมีแต่พิษมีแต่มีพิษมีภัยไปหมดเลยอากาศน้ำอาหาร อันเนี้ย มันจะเป็นที่มาของการเกิดโรคนะจากอากาศก็ดีจากน้ำก็ดีจากอาหารก็ดีมันก็จะเป็นที่มาของการเกิดโรคและการใช้ชีวิตของพวกเราเองนั่นแหละ ที่มันเป็นทำให้เกิดปัญหาที่จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บในภายภาคหน้า นี่อันหนึ่ง แล้วมันก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นเรื่อยๆทีนี้ ทำยังไงเราจะกระตือรือร้นหรือตื่นตัวเนี่ย พวกเราสังเกตปัญหาอย่างหนึ่งของพวกเราไหมว่า ภาวนากับชีวิตเนี่ยมันช่างไปกันได้ไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นเกลอกันเลยขัดกันอยู่เรื่อย การภาวนากับการใช้ชีวิต สังเกตดูสิพวกเรา พวกเราส่วนใหญ่นะแต่หลายคนส่วนใหญ่เวลาเราภาวนาก็อย่างหนึ่งการใช้ชีวิตก็อย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่ค่อยจะ เขาเรียกอะไรภาษานั่นแหละ smooth เลยไปด้วยกันได้ดีๆอ่ะ มันไปแล้วมันเตะขากันอยู่เรื่อยอ่ะเตะขาขัดแย้งขัดข้องกันอยู่เรื่อยในในในจุดเนี้ย พวกเราควรจะมามามาปรับทัศนคติอันเนี้ย ว่าทำยังไงไอ้ตัว ชีวิต ที่ชีวิตเป็นอยู่ที่เราทำการทำงานทำการทำงานอะไรต่างๆกับ จะนำภาวนาไปใช้อะไรไปใช้กับมันให้ได้เกิดประโยชน์มากสูงสุด จริงๆมันอยู่ที่จุดประสงค์ของจิตเราอ่ะ จิตเราตั้งไว้ที่ไหนมันจะมันจะทำให้ปรับแรงดึงดูดอันนั้นเข้ามาหามัน จิตเนี่ยมันอยู่ที่จิตเราอ่ะถ้าจิตเราปรับว่าจะเอาภาวนาเอาภาวนานำชีวิต เอาภาวนานำภาวนากับการหากินแล้วกันง่ายๆเนาะ ภาวนากับกับการใช้ชีวิตเนี่ยภาวนากับการหากินเนี่ย มันจะไปด้วยกันเนี่ย รู้สึกว่ามันขัดแย้งกันเสมอเสมอเลยไอ้อยากภาวนาก็อยากภาวนาทำมาหาเงินก็หาเงินไปเวลาไปหาเงินก็ขัดแย้งเรื่องภาวนา เวลาภาวนาก็เสียเสียเสียเวลาหาเงินอีกทำยังไงจะให้สองอันเนี่ยระหว่างหาเงินกับภาวนาไปด้วยกันได้ เพราะชีวิตต้องหาเงินต้องมีเงิน ต้องบริหารจัดการเองนอกจากคนไหนที่เกษียณแล้ว มีเงินสำรองเงินทุนของชีวิตแล้วอ่าอันนั้นก็ อ่าอันนั้นก็อนุโมทนาไปเพราะมีความเตรียมความพร้อมแต่ว่า บางคนในโลกนี้ที่มันไม่พร้อมตรงเนี้ย มันเลยว่าเออ มันน่าจะ มาคุยกันเรื่องพวกนี้นะ ว่าทำยังไงไอ้ตัว ตัวภาวนากับตัวการ ทำงานกับโลกเนี่ย ให้มันสอดคล้องกันไป ได้ อันนี้เคยเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างหนึ่งที่ว่าพวกเราจะต้องทำให้มันพัฒนาไปด้วยกันได้ แต่บางครั้งจิตเราอะ สังเกตที่จิตเราถ้าจิตเรามุ่งมั่นกับภาวนาพลังแห่งภาวนามันมากเข้าเนี่ยมันก็จะนำสู่การนำไปสู่การใช้ชีวิตนั่นแหละ ถ้าพลังแห่งการภาวนาของเราเนี่ย เราตั้งใจจะภาวนา ไม่รู้อะเราตั้งใจจะปฏิบัติ ไม่ว่างานการจะมีมากแค่ไหนก็ตามเนี่ยถ้าเราตั้งใจจะฝึกฝนในการปฏิบัติปั๊บเนี่ยนะ ไอ้ความรู้สึกของเราทั้งหมดอะจิตกำลังของจิตมันจะคิดค้น มันจะคิดค้นวิธีวิธีว่าฉันจะภาวนายังไง ในชีวิตการงาน ถ้ามันมีความถ้ามันมีความประสงค์ที่จะทำจริงๆเนี่ยนะมันไม่มีคำว่าข้อโต้แย้ง เพราะว่า ถ้ามันตั้งใจจะทำจริงๆของมันนะมันจะหาวิธีว่าฉันจะทำเรื่องนี้กับอย่างนั้นกับเรื่องนั้นได้ยังไง เหมือนกรณีของคนหาเงินสังเกตไหมว่าทุกคนอ่ะเวลาหาเงินพวกเขาจะมองว่าฉันจะหาเงินจากเรื่องนี้ได้ยังไง เขาก็จะมีวิธีการหาเงินกับทุกเรื่องได้ เพราะเป้าหมายคือต้องการได้เงิน สังเกตสิ เป้าหมายคือต้องการได้เงินเมื่อทุกคนมีเป้าหมายว่าต้องการได้เงินปุ๊บเขาก็จะมีวิธีการที่จะทำวิธีไหนได้เงินมามันก็จะมีวิธีการหาเงินได้หลากหลายใช่ไหม แต่เห็นบนโลกเนี้ย ทุกคนบนโลกเนี้ยจะมีแต่วิธีหาเงินที่หลากหลาย วิธีการ แต่จุดประสงค์คือได้เงิน อันนี้คือยกตัวอย่างให้เห็นชัดว่าอ้าวทำไมทำไมเราทำเรื่องนี้ได้จุดประสงค์อย่างเดียวคือได้เงิน แต่วิธีการไม่เกี่ยง จะเป็นวิธีการชั่วก็เอาวิธีการดีก็เอานะเพราะให้มันมันได้มาซึ่งซึ่งการได้เงิน นึกภาพออกไหม ทุกคนคงประจักษ์กันอยู่แล้วบนโลกใบนี้ที่เห็นชัดๆในภาพรวมภาพใหญ่ๆทีนี้ถ้าเราภาวนาของเราเองเนี่ย ตัวอย่างง่ายๆถ้าเราตั้งใจที่จะ ฝึกภาวะของรู้สึกภาวะของตัวรู้เนี่ย แบบเดียวกันเลยถ้าเราต้องการจะฝึกภาวะของตัวรู้เนี่ย มันได้ทั้ง มันแม้แต่มันคิดชั่วเราก็ได้รู้เราก็ได้ภาวะรู้มันคิดดีเราก็ได้ภาวะรู้ เห็นไหมถ้าเราถ้าเราตั้งใจกันแบบนี้จริงๆนะ จุดประสงค์ของเราตั้งใจ จิตใจมันมุ่งมั่นที่จะตั้งการฝึกรู้จริงๆเนี่ยฝึกภาวะรู้ที่จะเผชิญกับโลกจริงๆเนี่ยมันไม่เกี่ยงไง มันไม่เกี่ยงกับปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นไม่เกี่ยงกับอารมณ์ที่จะเกิดขึ้นขอให้อารมณ์เหล่านั้นจะเกิดมาแบบไหนก็ตามแต่มันเอามาเป็นเครื่องมือในการที่สนองตอบให้จิตวิญญาณเราได้รู้เรื่องราวเหล่านั้นได้ เห็นไหมมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละแต่ว่าจิตใจทางด้านจิตใจเป็นนามธรรมที่ถ้าเรามุ่งมั่น ที่จะภาวนาคือภาวะรู้ของเราเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะเอาทุกอย่าง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบๆตัวมาเป็นเครื่องมือให้เราได้ตลอดเวลา เป็นเครื่องมือให้ประสบการณ์ให้จิตได้ตลอดเวลา หรืออีกในหนึ่งสังเกตไหมว่าเวลามันคิดอ่ะมันก็เอาทุกเรื่องมาเป็นเรื่องคิดให้ได้ตลอดเวลาเหมือนกันสังเกตดูไหม เวลามันจะคิดอ่ะมันจะเอาเรื่องไหนมาก็ได้จะเป็นเรื่องของรูปเรื่องของเสียงเรื่องของกลิ่นเรื่องของรสเรื่องของสัมผัส หรือเรื่องของอะไรก็ตามมาสร้างเป็นความคิดได้หมดเลยเราสังเกตดูสิ เวลาเขาทำอะไรเขาจะเอาเรื่องอะไรก็ได้ที่ให้เกิดความคิดได้หมดเลย เพราะเขาเกิดกระบวนการในการ ทำภาวะนั้นบ่อยๆเขาเลยเกิดมันเลยเกิดกระบวนการแบบเชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญไง ชำนาญในภาวะนั้นได้บ่อยๆเพราะเขาทำบ่อย อันนี้เหมือนกัน ถ้าเราทำภาวะรู้ของเราได้บ่อยๆ โดยไม่ต้องไปคาดหวังว่าจะได้อะไร คือ ทำทำภาวะรู้เพื่อได้รู้แล้วก็จบที่รู้ มันก็แค่นั้นแหละ ไม่ต้องไปคาดหวังว่ารู้แล้วมันจะดีขึ้น หรือรู้แล้วมันจะแย่ลง เปล่า เพราะรู้เนี่ยมันไม่ได้ดีขึ้นหรือแย่ลง แต่ภาวะที่มาให้รู้นะมันมีการดีขึ้น มีการแย่ลงในตัวมันเองเสร็จ ทุกสิ่งที่มาปรุงแต่งให้ภาวะรู้อ่ะ มันทำหน้าที่รู้น่ะ มันจะมีการดีขึ้น แย่ลง ดีขึ้น แย่ลง ดีขึ้น แย่ลง ตาม ตามองค์ประกอบของมันแหละ แต่ถ้าภาวะรู้นี่ไม่ได้ดีขึ้น หรือไม่ได้แย่ลง ยังคง ยังคงรู้อยู่เท่าเดิม เหมือนเดิม ไม่ได้ขึ้นลง แต่หลายคนเข้าใจผิดไง เข้าใจผิดว่าเอาสิ่งที่มา สิ่งที่มาให้รู้น่ะ สิ่งที่มาให้รู้น่ะ เป็นภาวะรู้ บางครั้งสิ่งที่มาให้รู้มันดี ก็รู้สึกว่าดีกับสิ่งนั้นไปด้วย หรือบางครั้งไอ้สิ่งที่พามาให้รู้เป็นสิ่งที่แย่ ก็รู้สึกแย่ไปกับมันด้วย จริงๆอ่ะไอ้ความรู้สึกแย่หรือความรู้สึกดีอ่ะ มันไม่ใช่ภาวะรู้ แต่มันเป็นอุปกรณ์ให้รู้อยู่ตลอดเวลา เราจับประเด็นผิดไง เราเลยไม่เข้าใจในวิถีชีวิตเราสังเกตดูนะ การภาวนาน่ะ มันไม่ใช่เรื่อง การภาวนาคือภาวนาภาวะรู้น่ะ มันไม่ใช่เรื่องยากเลย ถ้าเรารู้จักประยุกต์ใช้ เราเอาจริงหรือเปล่า หัวใจเป็นแค่เราเอาจริงหรือเปล่า หรือเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน แล้วค่อยรอเข้าคอร์สก่อน ค่อยเหลือเจอ เจออาจารย์ก่อน ค่อยรอถึงวันอังคารก่อน ค่อยรอสอบอารมณ์ก่อน <laughs> ค่อยรอนู่นรอนี่รอนั่นก่อน หรือรอเจ็บก่อน รอแก่ก่อน รอให้มันเกิดทุกข์ก่อน แล้วค่อยมาเอาอย่างเงี้ย มันเลยทำให้ภาวะของการเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมที่จะเกิดขึ้นไม่ได้ตลอด ถ้าเราตั้งใจหาภาวะเนี้ย ไม่รู้ว่าฉันจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ฉันจะกระตุ้นให้เกิดภาวะเนี้ย กับตัวฉันตลอดเวลา แค่นั้นแหละ เหมือน เหมือนความคิด เหมือนความคิดมันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ไม่ว่ามีอะไรมากระตุ้นก็ตาม ภาวะรู้เขาก็รู้อยู่แล้วตลอดเวลา เพียงแต่มีสติว่าฉันรู้แล้ว รู้เพื่อรู้จริงๆเนี่ย ไม่ใช่รู้เพื่อต้องการสงบ หรือไม่ใช่รู้เพื่อดี ตัวอย่างเหมือนอย่างก็หาเงินน่ะ เอาเรื่องชั่วมาหาก็ให้มันกลายเป็นเงินก็ได้ใช่ไหม เอาเรื่องดีมาให้กลายเป็นเงินก็ได้ เหมือนกันสภาวะธรรมทั้งหลายเนี่ยมีทั้งกุศลและอกุศลที่เกิดขึ้นในจิตใจเราอะเอามาเป็นเครื่องมือให้เกิดภาวะรู้ได้เหมือนกัน แต่เราไม่จำเป็นต้องทำตามมันไง แต่มันเป็นแค่อุปกรณ์ให้เรารู้แหละ แค่นี้ ทุกครั้งอ่ะ แค่อาศัยวิถีชีวิตที่มีอยู่ทุกๆวันน่ะ ทุกๆวันเนี่ย แต่ในเบื้องต้นที่ที่เราจะทำได้ง่ายที่สุดคือให้ใช้ชีวิตเฉพาะ ปัจจุบันเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยเป็นชีวิตที่เริ่มต้นที่ดีที่สุด และเป็นจุด เปลี่ยน จุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนแปลงเห็นการเปลี่ยนแปลงได้บ่อยๆและเท่าทันการกระทบได้บ่อยๆถ้าเราสามารถดำเนินจิตไว้กับปัจจุบันได้เนี่ย มีโอกาสในการรู้สภาวะต่างๆเยอะขึ้นปัจจุบันเนี่ยเป็นสภาวะที่ทำให้จิตเผชิญกับเรื่องราวที่มันรู้ได้ตลอด เยอะขึ้นตลอดเวลาเลย และเรื่องนั้นน่ะถ้าเราดูเขาเขาดีๆนะ ดูเขาเฉยๆไม่ต้องไปตัดสินถูกผิดดีชั่วนะ เดี๋ยวเขาก็จะแสดงบทบาทของเขาเองแหละ เนี่ยเขาจะทุกข์สักเท่าไหร่ก็ปล่อยเขาทุกข์ไป นั่นเป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องของอารมณ์เขาเข้าใจไหม แต่ถ้าเราไปสำคัญมั่นหมายว่าอารมณ์นั้นเราอารมณ์นั้นเป็นเราเมื่อไหร่เราจะทุกข์ไปตามอารมณ์นั้นเนี่ย จริงๆเนี่ยในสภาวะความเป็นจริงแล้วอารมณ์เขาทุกข์ แต่จิตไม่ได้ทุกข์ แต่ด้วยจิตที่ไม่มีกำลังรู้เนี่ยแหละเลยไปสำคัญมั่นหมายทุกข์นั้นน่ะเป็นเรื่องของจิตใจไปเลย ทุกวันเนี่ยเราสังเกตดูนะไม่ว่าอารมณ์เบื่อ อารมณ์หงุดหงิด อารมณ์เพลิดเพลินอารมณ์เผลออารมณ์สุขอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นตลอดเวลานั้นนั่นเขาแสดงบทบาทแห่งความ ความเป็นทุกข์ ในตัวเขาหมดเลย ทำให้จิตน่ะได้เป็นผู้รู้จริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญไง นี่แต่ละคนน่ะ ทำยังไงเราจะน้อมนำเอาว่าฉันจะใช้ชีวิต ปฏิบัติธรรม กับการหาเลี้ยงชีวิตไปด้วย แต่เอาการปฏิบัติเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ เพราะการปฏิบัติจริงๆอาตมาก็บอกแล้วว่ามันก็ไม่ใช่เป็นโอ้เราจะต้องไปนั่งยกมือเดินจงกรมทำท่าทางประกอบนะ ให้ประกอบภายในอย่าประกอบภายนอก นะภายนอกเป็นแค่เครื่องมือให้คนอื่นสื่อสื่อสารกับคนอื่นเองว่าฉันกำลังทำเรื่องนี้อยู่เท่านั้นเองแต่ภายในน่ะสื่อสารกับตัวเอง นะสื่อสารกับตัวเอง ดูว่า อะไรเกิดขึ้นก็ตาม เราสามารถ ที่จะนำมาเป็นอุปกรณ์ในการรู้ได้หมดตลอดเวลาเลย อย่างเงี้ยแค่อาตมาแค่สอนคนง่ายๆแค่คุณรู้กับการกระพริบตาของคุณในแต่ละวันแต่ละวันน่ะมันจะทำให้คุณตื่นอยู่ในปัจจุบัน กระพริบตาหนึ่งครั้งแล้วรู้หนึ่งครั้งแค่นี้เพียงพอแล้ว นะทั้งวันน่ะมันกระพริบตาหนึ่งครั้งฉันรู้หนึ่งครั้งกระพริบตาหนึ่งครั้งฉันรู้หนึ่งครั้งเนี่ยอันเนี้ยภาวะที่มันเป็นภาวะปัจจุบันอยู่แล้วแต่เรามักหลงลืมเผลอเลอ เผลอเพลินไปกับอารมณ์อื่น มันไม่มีภาวะดึงดูด กระพริบตาเนี่ยต้องสร้างจังหวะไหมต้องสร้างท่าทางไหม มันไม่ได้สร้างท่าเนี่ยนั่งกระพริบตาแป๊บแป๊บก็อยู่เนี่ยรู้ไหม แค่เนี้ยมันไม่ได้มีท่าทางประกอบใครเขาก็ไม่รู้ว่าเราภาวนา ภาวนาคือทำภาวะยังไงให้เกิดภาวะรู้กับตัวเองได้บ่อยๆ เนี่ยคือเรื่องสำคัญ ไม่งั้นแล้วเราอ่ะก็จะรอเวลา ว่าเออต้องมี เหตุผลมันต้องมีอะไร ต้องมาฟังธรรมก่อนต้องมาสนทนาธรรมก่อนต้องมาถึงวันอังคารก่อนต้องมาเจอเพื่อนก่อนมันต้องมานั่นต้องมานี่ต้องมานู่นอ่ะไอ้ขั้นตอนเหล่านี้ มันเป็นขั้นตอนที่ทำให้เกิดการ เป็นอุปสรรค ต่อการที่จะตั้งใจรู้เพราะรู้มันมีเงื่อนไข แต่แต่ภาวะจริงๆแล้วรู้นี่เขาจะไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย เนี่ยเขารู้ได้ตลอด เพราะไม่มีเงื่อนไขแห่งการเวลา ไม่มีเงื่อนไขแห่งการตั้งกติกาอะไรทั้งสิ้น ในตัวเขาน่ะ อะไรเกิดขึ้นมาเขาก็รู้ เนี่ยนี่คือภาวะปกติของเขาไม่มีเงื่อนไขแต่เราชอบสร้างความคิดที่เป็นเงื่อนไขกับเขา สังเกตสิ เหมือนความคิดสังเกตไหมมันมีเงื่อนไขกับเราไหม พวกเราทุกคนเห็นมันมันอิสระในการที่จะคิดได้ตลอดเวลาเลย มันจะคิดตอนไหนก็ได้แล้วแต่ <laughs> มันไม่เคยไม่เคยมีเงื่อนไขกับเรานะไม่รู้อะไรเกิดขึ้นมาฉันคิดได้ตลอดจะหลับแล้วยังคิดอยู่เลย นะถึงไม่อยากคิดมันยังคิดอยู่เลยสังเกตไหมว่าเขาไม่มีเงื่อนไขแต่พอเราปฏิบัติธรรมเราสร้างเงื่อนไขให้ตัวเองอ่ะสร้างเงื่อนไขให้แก่กุศลของตัวเองว่าฉันจะต้องมี ต้องต้องถึงวันนั้นต้องถึงวันนี้ต้องถึงช่วงนั้นต้องถึงช่วงนี้อันนี้แหละคือการสร้างเงื่อนไขปิดกั้น ปิดกั้นอ่ะปิดกั้นภาวะรู้ที่ไร้กาลไร้เวลา มันไม่เลยไม่มันไม่ปล่อยให้เป็นอิสระแบบเหมือนความคิด ถ้าเราแค่รู้เป็นแบบอิสระแบบความ โดยโดยให้มันเหมือนกับความคิดเนี่ยรู้ได้ตลอด คิดตอนไหนก็เอาความคิดนั่นแหละเป็นเครื่องมือรู้ได้เลยเพราะความคิดคืออารมณ์หนึ่ง ที่เป็นอุปกรณ์ในการฝึกรู้ ถ้าเราตั้งใจแบบไร้เงื่อนไขอ่ะ ไม่ไม่มีกติกาอะไรกับมันทั้งสิ้นอะไรเกิดขึ้น ทำหน้าที่ตามนั้น เพราะว่าตัวสภาวะเดิมแท้ของเขาก็ทำหน้าที่แบบนี้ แต่เรานักปฏิบัติธรรมอ่ะกลับตั้งเงื่อนไขกับตัวเองปฏิบัติธรรมเนี่ย การตั้งเงื่อนไขอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นเนี่ยมันทำให้เกิดอุปสรรคต่อการปฏิบัติ งั้นเลยว่า ถ้าพวกเราอ่ะยังไม่ทุ่มเท ไม่ทุ่มเทกับความ กับภาวะของจิตใจคือไม่มุ่งมั่นกับจิตที่จะต้องการที่จะหลุดพ้น หลุดพ้นจากภาวะครอบงำของอารมณ์เนี่ย นะ เราต้องมุ่งมั่นให้ชัดเจนว่าเราต้องการภาวะแห่งการหลุดพ้นจากการครอบงำ ของอารมณ์ในทุกด้าน นะในทุกด้าน เข้าใจไหมไม่ว่าจะเป็นด้านดีด้านร้าย ด้านพอใจด้านไม่พอใจด้านเข้าใจด้านไม่เข้าใจด้านหลงด้านลืมด้านเผลอด้านเพลินนะด้านยึดด้านถือด้านอยากมันในทุกด้านเลยที่มันจะเกิดขึ้นมาเนี่ย เราต้องการความเป็นอิสระ ที่จะหลุดพ้นจากการครอบงำของเขาให้ได้ เพราะว่ามันมีมันมีภาวะเดียวภาวะเดียวที่จะพาเราออกจาก การติดการถูกครอบงำจากภาวะอื่นคือภาวะย้อนกลับ ย้อนกลับ อารมณ์เขาครอบงำได้ด้วยความหลง หลงไม่รู้เขาไม่เข้าใจเขาภาวะย้อนกลับคือรู้เขานั่นเองเอาเขาเป็นเครื่องมือรู้ แทนที่เอาเขาเป็นเครื่องมือหลงเนี่ยกลับเปลี่ยนมาเอาเขามาเป็นเครื่องมือรู้ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะว่า ถ้านักภาวนาทุกคนเนี่ยยังไม่เจริญกับภาวะเฉพาะหน้าให้มั่นคง อยู่กับภาวะเฉพาะหน้าอย่างมั่นคงไม่หวั่นไหวไม่งอนแง่นคลอนแคลนกับสภาวะใด สภาวะ ที่มันไออารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันก็ยังไม่เห็นผลเต็มร้อยอ่ะ ยังไม่เห็นผลเต็มร้อยแต่เห็นผลดีบ้างเป็นบางเวลา นะ บางเวลาแต่ถ้าไม่ทำเลยอ่ะ มันจะหนัก ถ้าไม่ฝึกฝนกันเลยเนี่ยมันจะหนักหนักไปหน้า เวลามันเกิดขึ้นอะไรขึ้นมาปุ๊บมันจะถูกครอบงำถูกชักจูง ถูกอะไรเหนี่ยวรั้ง ถูกบีบคั้นไปตามสภาวะของมันตามอารมณ์ของมันนั่นแหละแต่ถ้ามันมันมันได้ออกมาเรียนรู้ว่า เรียนเรียนรู้ความเป็นอย่างความเรียนรู้อารมณ์ต่างๆเนี่ย มันจะทำให้อารมณ์เหล่านั้นเป็นแค่เพียงอุปกรณ์ ไม่ใช่เป็นอุปสรรค อุปสรรคกับอุปกรณ์อยู่ด้วยกันเลยนะ ถ้าเราพลิกมาเป็นเหมือนกับปัญหากับปัญญามันจะมาด้วยกันใช่ไหมเวลามีปัญหามันก็จะมีปัญญาในการแก้ เหมือนกัน อุปสรรคก็เป็นแรงส่งเสริมให้อุปกรณ์ก็เป็นแรงส่งเสริม ไอ้อุปสรรคก็เป็นแรงส่งเสริมให้เป็นอุปกรณ์ในการก้าวข้ามในการที่จะเติบโต ฉะนั้นทุกสภาวะธรรมทั้งหลายเนี่ย ถ้าเราดูเขาจริงๆอ่ะเขาช่วยให้เราเติบโต เขาช่วยให้เราเติบโตถ้าเราไม่เข้าใจเขา ก็ช่วยให้เราตีบและก็ตัน เติบโตกับตีบตันจะไปด้วยกันนะ ถ้าลงไปกับเขาอ่ะมันจะไปทำให้ถูกบีบแล้วก็ตัน ถูกบีบคือตีบตันน่ะ ตีบตันไปกับเขาเรื่อยๆตลอดเวลาจมไปกับเขาตลอดเวลา แต่ถ้าเขาเราออกมาเป็นอุปกรณ์เมื่อไหร่ปุ๊บมันทำให้เราเติบโตและเข้มแข็งขึ้นตลอดเวลาเหมือนกัน นั้นสิ่งที่จำเป็นที่สุดคือการเรียนรู้ที่จะเข้าถึงภาวะ ภาวนา โดยไร้การไร้เวลาไร้เงื่อนไขกับตัวเองใครที่ยังอ้างตัวเองอยู่อ่ะระวัง นะตอนนี้คุณอ้างได้ นะแต่ถึงเวลานั้นคุณไม่มีสิทธิ์อ้างนะคุณต้องเผชิญกับมันจริงๆสังเกตไหมแผ่นดินไหวใครจะรู้ว่ามันจะไหวตอนไหนคุณต้องเผชิญกับมันอย่างแท้จริงทันทีเดี๋ยวนี้ไม่แน่ ทุกขณะ ทุกทุกขณะของชีวิตเนี่ยมันจะมีภาวะที่มาทดสอบทดสอบแล้วก็ทดลองทดสอบแล้วก็ทดลองดูซิว่าคุณมีความเข้มแข็งไหม โลก เขาสร้างเรามาเป็นหนูทดลองนะ นึกดีๆนะ โลกใบนี้เขาสร้างเรามาเพื่อทำการวิจัย ให้เราวิเคราะห์ตัวเองเพื่อหลุดพ้นจากเขานะ โลกใบนี้ก็สร้างโลกจำลองขึ้นมาอันหนึ่ง แล้วก็ลองดูซิว่า นึกถึงว่าเอาหนูตัวหนึ่งไปขังไว้ในห้องแลบอ่ะแล้วก็เอานี้ให้มันกินเป็นยังไงเอานี่มันกินเป็นยังไงไอ้นี่มันกินเป็นยังไงมันมีผลเป็นยังไงเกิดขึ้น เหมือนกัน เวลาเราตัวเราเองอ่ะจิตใจเราเองอ่ะ ที่อยู่อยู่เนี่ย อาตมาเลยถามอ่ะเขาทำให้เราเกิดมาทำไม ทั้งที่ทำให้เราทุกข์ยากลำบากแสนสาหัส ทั้งโรคภัยไข้เจ็บทั้งความทุกข์ทรมานกับการดำรงชีวิตอยู่เนี่ยเขาสร้างความทุกข์เหล่านี้ขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อทดสอบให้พวกเราหาทางออกจากเขาเท่านั้นเอง เขาสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้จิตของเราเองเนี่ยหาทางออกจากเขา นะมันมีทางออกจากเขาเท่านั้นแหละ เขาจะสร้างแบบจำลองขึ้นเนี่ยแล้วก็ส่งอารมณ์ขึ้นมาใส่ปัญหากับเราไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะตาย แล้วแต่ใครจะหยิบฉวยโอกาสเนี้ย ขึ้นมาเอามาเป็นอุปกรณ์ในการหาทางออก หรือ จะทิ้งตัวเองไปหมกจมเวียนว่ายตายเกิด ไปกับวัฏฏะเหล่านั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วแต่ ว่าคุณจะมีกำลังในการศึกษาเมื่อไหร่จะหาทางออกจากเขาได้ แต่เขาจะทำอย่างนี้ตลอดสม่ำเสมอ ไม่เคยเปลี่ยน ทุกครั้ง ที่เขาสร้างขึ้นมาเขาจะสร้างแบบจำลองแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนเหมือนเขาเขาเขียนโปรแกรมเอาไว้ให้พวกเราอ่ะ นอกจากมีคนใดคนหนึ่งที่จะออกจากรหัสอันนี้ให้ได้ ออกจากโปรแกรมอันนี้ให้ได้เนี่ยออกจากกระบวนการกระบวนการโครงสร้างอันนี้ให้ได้มันเหมือนกับเขาสร้างโครงสร้างขึ้นมาแล้วจะมีใครจะปฏิวัติ ปฏิวัติตัวเองอ่ะทิ้งภาวะเหล่านี้ได้ ฉะนั้น ถ้าเรา ตระหนัก ปฏิบัติธรรมเนี่ย แค่ภาวะรู้ภาวะรู้ภาวะเดียวเนี่ยแค่ภาวะรู้อารมณ์นี่แหละจะเป็นภาวะที่ทำให้ฉีกออกจากวงจร เห็นไหมว่าเวลาอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองอ่ะถ้าเราไม่เรียนรู้ความถ้าเรายังอยู่ในวงจรของเขาเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ ตอนนี้เราสังเกตไหมเราเฝ้าดูการเกิดหายของมันได้โดยที่เราไม่ได้สะดุ้งสะเทือนเลย แต่ถ้ามันเป็นวิถีชีวิตเราอ่ะอย่างอารมณ์อ่ะถ้าเราดูมันมันมาแล้วหายไปแบบเนี้ยมาแล้วหายไปแบบเนี้ยโดยมันไม่ได้เกี่ยวกับจิตเราเลยอ่ะ จิตเรามีกำลังแห่งผู้รู้ผู้ดูมากขึ้นอ่ะจนกระทั่งมันแยกตัวมาเป็นอิสระแล้วปล่อยให้การเกิด ขึ้นหายไปเกิดขึ้นหายไปของทุกสิ่งเขาดำเนินการไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเออเราไม่ได้เหนื่อยเหนื่อยนะเราไม่ได้เดือดร้อนกับเขานะ เราไม่ได้วุ่นวายกับเขานะแต่เขาสร้างกระบวนการเขาเองสร้างการดับเองอันเนี้ยต้องการมนุษย์ชนิดเนี้ย <laughs> ต้องการคนชนิดเนี้ยคนที่มันออกจากวงจรแล้วมาดูวงจรมันได้เนี่ย ถ้าเราถ้าเราไม่มีกำลังในการเพียรให้จิตมันออกมาเป็นผู้รู้ผู้ดูจากวงจรอันนี้ได้เขาเรียกวงจรอุบาท วงจรแห่งวัฏฏะสงสารเนี่ยถ้าเราออกมาดูได้เนี่ยนะเราจะเป็นหนึ่งในนั้นน่ะ ที่เฝ้าดูเฝ้าดู เฝ้าดูอย่าง เฝ้าดูอย่างมีความสุขอ่ะ พร้อมๆกับมีความสงสารคนอื่นๆไปด้วยเลยแหละ ทำไมเนาะเขาไม่ออกมาทางนี้กัน ทำไมเนาะเขาไม่ออกมาทางนี้กัน ฉะนั้น ทั้งหมดเนี้ยวันนี้ที่พูดเนี่ย ถ้าเรามีศรัทธา ที่จะออกจากวงจรเหล่านี้เพราะทุกอารมณ์อ่ะเขาจะเกิดเกิดอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาอยู่ๆก็หายไปมันเป็นระบบของเขาอยู่แล้วตลอดเวลาเดี๋ยวก็อารมณ์ดีเดี๋ยวก็หายไปเดี๋ยวก็อารมณ์เสียเดี๋ยวก็หายไป เขาจะโผล่ขึ้นหายไปโผล่ขึ้นหายไปมันเกี่ยวอะไรกับเราด้วย ถ้าเราเกี่ยวอ่ะมันเกี่ยวอะไรกันด้วยมันไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยนะแต่เราชอบไปเกี่ยวมัน <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับเรานะแต่เราน่ะชอบไปเกี่ยวมันมาเกี่ยวมันมาเกี่ยวมันมาแค่เราเฝ้าดูเขาเฉยๆเข้ามาแล้วไปมาแล้วไปแบบเหมือนขั้นตอนเหล่านี้บ่อยๆมันก็จะไม่ไม่เหน็ดเหนื่อยเนี่ย คุณตั้งใจที่จะภาวนากันจริงๆจังๆไหมเท่าจุดประสงค์ของมันว่าฉันตั้งใจจะ เจริญภาวะรู้ กับเหตุการณ์ในชีวิตทุกๆวันทุกๆวันทุกๆขณะทุกๆขณะตลอดเวลา อย่างเงี้ย คุณตื่นในปัจจุบันเนี่ยแล้วก็เรียนรู้ภาวะเฉพาะหน้าในปัจจุบันเนี่ย เห็นมันมาเห็นมันสลายเห็นมันมาเห็นมันสลายจะเข้าใจเลยว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย แต่มันสร้างกันขึ้นเอง ดำรงอยู่กันเองสลายไปด้วยตัวเองมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราเลยนะและไอ้ตัวรู้มันก็รู้ของมันเองมัน เพียงแต่คุณสร้างให้ถึงจุดนี้ได้เมื่อไหร่นะคุณจะพบ ชีวิตที่อิสระ ท่ามกลางความไม่อิสระ ชีวิตที่อิสระท่ามกลางที่ไม่อิสระ จิตที่อิสระท่ามกลางที่มีอารมณ์ไม่อิสระ มีอารมณ์อยู่เต็มไปหมดเลยแต่จิตกลับอิสระ มีเรื่องราวบนโลกเยอะแยะมากมายแต่ว่าเรากลับอิสระ เห็นไหมว่าเรา คนคนหนึ่งเนี่ยสังเกตดูไหมว่า เราถ้าเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นเราก็อิสระใช่ไหม แต่ถามว่าคนอื่นเขาก็ยังมีเรื่องของเขาสารพัด <laughs> แต่มันไม่ใช่เรื่องของเราอ่ะ เราก็อิสระจากเรื่องคนอื่นใช่ไหมทีนี้ทำยังไงอ่ะ เราจะเอาอิสระจากเรื่องของเรานี่แหละนะ ยันฝากไว้นะว่าให้ทุกคนตั้งใจ ที่จะเจริญชีวิตในปัจจุบันให้มันเต็มที่สมบูรณ์และบริบูรณ์ เพราะมันเป็นตัวชี้วัด เป็นตัวชี้วัดว่าเราจะอยู่รอดหรือไม่รอด ตรงเนี้ยทุกครั้งที่อะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นตัวชี้วัดตรวจสอบว่าเรารอดหรือไม่รอด ไม่รอดไม่เป็นไรแต่ได้เรียนรู้ว่าไม่รอดเป็นยังไงมันจะทำให้สู่ ได้เรียนรู้ว่าไม่รอดเป็นยังไงมันจะได้รู้ครั้งต่อไปมันจะได้รอด <laughs> รู้ไหม มันจะได้รอดทุกครั้งที่เราเรียนรู้ความไม่รอดเนี่ยนะมันจะสร้าง สร้างอะไรสร้างโครงสร้างของตัวเองว่าเฮ้ยแล้วเราจะรอด รอดได้ยังไงในครั้งต่อไปในครั้งต่อไปในครั้งต่อไปเมื่อเราค่อยๆรอดไปทุกเรื่องทุกเรื่องมันก็จะค่อยปลอดภัยจากเรื่องราวต่างๆ